บรรยากาศเข้าครัวครับสาวลาวเข้าครัว กะ
40ก็ไปอันนี้
โอ้ผมครับเบิ่งวิวเบิ่งสวนมัน พี่น้องคลิปนี้ที่พาไป เบิ่งตลาดข้างทาง ฮอดแล้วบ่นี่
ยัง
อย่างนี้โอ้มืดเว้ย
เส้นทางเวียงทองนี่นี่
เส้นทางเส้นนี้จะซอดออกไปเวียงทองไปหาเวียงจันทน์คนก็ได้มันบ่นี่ ไปปากซันเนาะ
เออ
นี่ฮอดแล้ว
ยังวะ
ใกล้แท้ โอ้เข้าทาง นี่ดิ ไม่ยังละนี่
เออแม่อีเคียนี่ดิ ขายอยู่นี่เหรอ
อ๋อแวะอันนี้บ่ แวะบ่
เออเออนี่แหละ
ดีเนาะอัน โอ้บรรยากาศเป็นภูเป็นผา หน่อยย้อยใหญ่ข้างหน้าพอก็มีอยู่
หนึ่งแม่
เมืองภูคนครับพี่น้องเมืองภูหินครับจะเป็นภูหิน เป็นภูหินอันนี้เขาจะ ใส่เข้าให้ เส้นทางเส้นนี้ แวะเมืองตลาด <coughs> โอ้
มา ตัดเสื้อใช่เปล่า
เบิ่ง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 ซอบเบิ่ง
ว่ามันมาน้ำอยู่อีน้ำมันคน อันนั้นเขาว่ามันเมารถว่าซั่นก็เลยเอามันมานำ
มือหันนี่ มาอันน้ำจิ้มอันอัตหัวตัวนี้อะ
เออ
เมาแล้วเผื่อจ้าหน้ามันจะคือมาหน้ามือว่ะ
อันนี้บ่แป้ง
เออเนาะตูน
น้าตูนอันนี้แหละ
อ๋อ นอตูนนี่
เออเนาะตูนอัน
โอ้
หัวต้นแล้วนี่ หัว
มีหนามบ่นี่แป้ง
มีก็
บ่โอ้
ได้
นอตูน
ช่องมือเลยเนาะ
เออ อยู่เนาะ
จื้อก็
โอ้
อ้าวสามคนคนนั่นจ้ะ
ลึกแค้น
เออเห็นเนาะ
โอ้นอนอยู่นี่เลยบ่ครับ
บ่ได้นอนอยู่เที่ยง
เถียงเราอยู่หั่นเด้
อ๋อบ่
เที่ยงเพิ่นนี่มุงมือเกี่ยงมุงมือหั่น
เห็นเสื้อเห็นนะ
เชื่อนอนพักผ่อน
อ๋อ
พักผ่อนค่ายเครื่อง
นอนขายเครื่องขายของ
เออ อันนี้เอานอคอแป้ง
เอออันนี้เนาะขอ
โอ้
เนาะ
มียิงนึงปัจจัยนึงไป
นอคอ
เนาะอีน่ะมีน่ะเลยส่งมียิง อย่าเอามือสัญญาณได้มียิงอีกสวะ
ได้ดอก
โอ้
ใช่แล้วแหละนั่นนั่นนั่น
เป็น
นี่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 
เสื้อผ้า
ฮั่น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 จักเพิ่นบ่รู้หั่น
นี่
ฮั่นจักเพิ่นบ่
ล่วงเลยบ่นี่
เออ โอ้ยเบิ่งอัน
ขอใบได้ใบอันนี้เหรอนี่
ใบคอนบ่
นี่ หัวสละนี่แหละ
อ๋อ ครับ
ฮักเย็นฮักดี
โอ้ ได้ลูก
เอาใส่ได้ส่งเลย
เออเป็นไง
เอาเมียไปทางบ้าน
โอ้หึงได้เห็นแล้วเปกได้เห็นเลย
เนาะ
<laughs>
พ่อเอาเมียแล้วอันข้ามเอาเมียแล้วบ่
ยัง
โอ้ใบ
ออกไปเด้อทางเด้อ
นี่เลิกอมกันไกลไป
อันนี้เบิ่งมันเด้อ ใครสกันทั่วเก่าท่านละนั่งนอน
ย่างมาได้เลย ปากสิปากไรอยู่บ่
เฮ้ยลูก
อันอยู่กับบ้านกูเด้ ปีจะปีปากมาได้ใต้หรอ เปีย
เส้นทางเส้นนี้จะไปบ้านนาดีนะครับพี่น้อง
โอ้ปาก
นะครับ ตลาดข้างทาง
สามทุ่ม 50
เป็นนอสาร
มาซานอันนี้นี่ดิ
นอนซ่าน นอนซ่านแล้วแกล้งเชื่อนี่โหมีเจ็ดมันแกล้งน้ำเต้านี่
เนี่ย
อีเขียนที่ก็มาเอาหัวนึงได้อีเขียนเรื่อง
เห็นเหลือง
เอาหัวนึงหัวเต้ามาต้นมียากัน หัวโกะมันหัวเต้า
หน่อนี่อยู่บ้านอยู่ไทยบ่มีนี่
อ๋ออันนี้
มูมีอยู่ไทย
มีแต่ว่าอันนี้มีอยู่นี่อยู่ไทย
น้องเนี่ยปลูกแล้วน้องไทยเนาะ
หลาย
<laughs> หลาย
ไหว้เนี่ย
มีอยู่
หน่อนี่ก็บ่มีได้อยู่ไทยนี่
บ่มีมา
บ่
มี
เด้อลุงเด้อรถเนอะ
มีแล้วเนาะ
บ่มี
เลิกเลิก
อันนี้ที่มีอยู่ไทยนี่
เนาะอยู่ไทยก็มีน้องมาซ่านเนาะ
มีครับมี
มี
บ่มีแต่หน่อนี่กับอันหน่อนี่
ย่ามามึงย่ามา
รถ
มาเมื่อวานนี่น้ำหนึ่งรถได้ลูก
มาเด้อรถเนอะไปเด้อรถเนอะ
มาเรียนตรงนี้นั่งตรงนี้เด้อ
ไอ้40รถไปอันนี้
สองย้อนสองหัวกับพ่อแล้วเนาะ
อันนี้ก็ละตื้อมือ
อันนี้ตื้อเพื่อ
ตื้อมือมึง มึงได้เห็นเดียวแหละ
อันนี้เห็นเดียวแล้วเนาะ
อันนี้
เอาไปเล่นได้ไหม
100,000
โอเคได้
เอาแบงค์ฟันได้ไหมแบงค์ก็แบงค์ฟันไปเล่นได้ไหม
100,000 ได้ค่ะ
ไอ้ก็ลุงยิงลูกจ่ายนึงนี่นะ มีคือจะได้ก็ได้ยันบ่ได้บ่
ฮะ
อันนี้ 40,000
จ่าย
40,000
ขอบใจเด้อ
อันนี้100,000
อันนี้ละแถมเหอะ
อันนี้ 100,000อันนี้ 40,000อันนี้เราแถม
อ๋ออันนี้แถม <laughs>
พี่น้องเดียวเป่งเนี่ย
เออ
พี่น้องเดียว
โอ้พี่น้องพี่น้อง
เขาอยู่พ่วงเหือน
พี่น้อง
บังรถได้
พี่น้องนางเอกเขาครับ
โอ้มาหาซ่านไอ้เลิกเพื่อนมาหาซ่านค่ายกระบอก
เปิ้
นี่นำมาเพราะว่าอยู่หลายเลยหาซ่านมาค่ายกระดู
5 ซาน
โล 20,000จิถูกซ่าน
โอ้แพงได้เนาะ
เป่ง
สว่าหาเราซานหรือหาพักเอาเรื่องน้ำนี่แหละ
นี่ไอ้15มีเลงใช่ป่ะ
อีแรงชัว
มาได้เจ้าน่ะ โอ้แม่ไอ้แรง
ตัดมาใส่ลังคู่บ่
หลังผูผูดูแลอุน่ะ
โอ้
ไกลอยู่เจ๊ ไกลเลยนะ
ผู้ที่เหลียวเห็นบ่ครับ
ผูเราเรียกเห็นเลยแหละ
โอ้
คุณอะไรไกล
กว่าเขาสิตัดได้เลยนี่
เลย
เนาะ
หัวตูนอายุนวลนะ
อืม
ไปเมื่อบัดนี้ขอบใจเด้อ
ดี
<laughs> ไป
นี่
ไปพี่น้อง
ดีคุณนอนลูกกันเด็กก็ นี่นะไม่กัน
โอ้เส้นทางเส้นนี้
เอาเหือนนำได้นะ
รถจะเที่ยวประจำอยู่ครับ
นี่นะ
เที่ยวประจำ นี่จะเป็นเถียงของเพิ่นเองนะครับเพิ่นจะมา ขายของอยู่นี่ครับ
เข้าเหือนเลย
เถียงเพิ่นจะนอนอยู่นี่เลยครับเลี้ยงปลาเลี้ยงไก่ เลี้ยงหมู เลี้ยงเป็ด
หมูเลี้ยงเป็ดเลี้ยงงัวงัวเนื้อ
โอ้มีงัวอีกบ่ครับ
งัวอยู่เถิง
ปล่อยเลยบ่ครับ
ปล่อยเลย
โอ้ งัวเพิ่นจะปล่อยไป งัวเพิ่นจะปล่อยแบบตามธรรมชาติไปเลยครับปล่อยไปเลย
จ้าบ่ก็ปลาบ่เจ็ดแปลงอันเนี้ย
อ๋อ
เดี๋ยวที่แซ่ ที่แซ่ค่ายมือนึงกระจุบว่ะ
อ๋อ
ปลาบ่เลย
งัวนี่ปล่อยไปฮอดเวลามามันสิมาเองบ่ครับ
เดี๋ยวก็อยู่ข้างเลย
โอ้
อยู่พ่วงกันเลย
คนนี้หัวไว้
โอ้ยหัวไหม อ๋อไปครับพี่น้องเดินทางต่อเสียงรถ นี่จะเป็นร้านจะเป็นระยะระยะไปนะครับ
น้ำมันมี
เป็นร้านขาย
มันคน
นะไม่มีคนเขาเจ้าเซา
มันค่ำแล้วบอกเขา
มันค่ำแล้วเขาเจ้าเลิกแล้วครับ
เมื่อเนาะ
เขาจะเลิกแล้ว เมสนให้มือสา
โอ้ ได้ของก็จะเอามาขายอยู่นี่
มีของป่าแล้วเนี่ยพวก
ใช่
นอซอกนอสารนี่อย่างหาได้เขาก็มาขายเขาก็แพร่ผ้าค่ะ
เขียมทางรถนี่จะแล่นประจำครับรถ
แม่
จะแล่นบ่ขาดสาย
มันจะสายหรือเปล่า
นี่ก็เลิกมาแล้วครับนี่ด่าน บ่เห็นด่านครับอัน
ตลาดขายของป่า
ตลาดขายของป่าครับเลาะทางเส้นทางบ้านไปนาดี
มันไม่ค่อย
ไปบ้านนาดี
ป่าพวกพักพวกหญ้าพวกนอสารนอแย้
นี่ตัดมาแล้ว อยากให้เบิ่งภูนี่ครับมันจะเป็นภูหินนะครับพี่น้องนี่
น้ำมันมันเถอะ
บรรยากาศเข้าครัวครับสาวลาวเข้าครัวครัวสาวลาวมันจะประมาณนี้นะครับพี่น้อง
เฮ้ย
ย่างยังครับ
อย่างสิ้น
ย่างเสือ
อย่างสิ้น
เสือห้องให้ สี <laughs> เนื้องัวครับ เนื้อเสืออยู่
เว้ย
ใช้หั่นมาเลยฮะ <laughs>
น้ำมันหยด
น้ำมันว่ะ
เสียห้องให้เหรอ
เสือเข้าให้ เนื้องัว
นี่อยู่ในครัวสปป.ลาว
รถน้ำมาแล้ว
แล้วน้ำยัง ครับพี่น้องเข้าครัวสาวลาว เมืองครัวมันจะแนวแปลกๆเลยครับ ข้างในพี่ มันอยากมืดนะครับ โอ้มืดมืดครับพี่น้อง เป็นเตา
นี่ไหม
เดี๋ยวไปฟัน
เนี่ย
อ้ำล่ะโอ้ว่าโอ้ว่าอ้ำก็เป็นอีก โอ้
อ้ำ นะ เอา
เบิ่งการนั่งกินข้าว <laughs> ยังลูก เดี๋ยวแปรงฟันก่อน หลังจากใบบริพาทหรือว่าใบ3มื้อ2คืนเฮาหมดแล้วก็เดินทางกลับ ประเทศครับพี่น้องครับไปครับ
ได้ไหม
อยู่ห้านี่
บ่เขาจ่าย
ว้า
จะเปลี่ยนแล้วเจ้าจะ
เปลี่ยน
โอ้เดี๋ยวไอ้ รถก็จอดอยู่นี่เดี๋ยวเขา
รถค่าของวันดีอยู่
ดีเนาะ
ซื้อแล้วเขามา
เออจะได้
แต่งให้บ่
ก็ยังบ่ได้ทุน
โอ้ใหญ่
ตรงไหน
แล้วแต่แล้ว
ตรงไหนก็งามเออ ให้เลยบอก
ชงไทยล่ะฮะ
เขายังมาส่งมาเศร้า
ชงอะไร
130,000
130,000
130,000
อันนี้150,000
โอ้อันขาวๆนี่150,000
200ถุงนี้ค่ะเป็นเงินไทยนี่
บ่
พอดี200เนี่ยเอาถุงนี้ก็ได้
อันนี้200กว่า
อันนี้ก็130,000สองถุง
บ่ได้ทุน
ไว้ยืน
บรุษเลยวะเอาสองธงกับบรุษเลยวะ
อันนี้ก็ค่อยขายเซ็นซี่ได้รู้ได้ส่งได้รู้ทุกการให้ อันนี้เราเซ็นซี่ที่ว่ารู้ให้เซ็นสามให้อันนี้เรารู้ได้เลยอันนี้เราซื้อเซ็นซี่นะ อาศัยกำไรเพียง5,000 กีบ
โอ้มากเลยนะใหญ่ ฟักครับฟักใหญ่ ใหญ่ โอ้ อื้อบ่นี่
มาอือ อันนี้เรามาอือเกี้ยง
เกี้ยง
อันนี้เรามาอือกระตู้
โอ้ จักสิซื้อไปเฮ็ดหยัง
ซื้อไปกินแล้ว
<laughs>
ซื้อมากินนี่แล้ว
โอ้ไป
ไปกินไปคือไปเอ็นนักหวานเนี่ยไปเอ็นไหนย่าไหนเมียก็ยังมีเมื่อลูกเออ
เบิ่ง <laughs> หมักโมครับโซนทางนั้นจะเป็นหมกโม ตลาดหลักซาว ขายของ ทางนี้ก็จะเป็นหมักโมหมักอื้อหมักอันนั้นนะครับ เดี๋ยวผมไปเบิ่งลูกก่อนนะครับพี่น้อง เดี๋ยวลูกให้ บรรยากาศติดภูเลยเห็นบ่ จะเป็นภู อันนี้เขาเอิ้นภูหยังฮึ
จักอันนี้อ่ะ
บ่รู้จักบ่ ตลาดใหญ่เนาะ ไปครับพี่น้อง ขาเดินทางกลับครับพี่น้องนี่ กลับจากบ้านนางเอก คือใบพาสปอร์ตเรามันเหลือ2 เดือนนะครับพี่น้องนี่ แต่เพิ่นบ่ให้ข้าม ต้องได้ไปเฮ็ดใบพาสปอร์ตใหม่ ก็เลยได้เฮ็ด ใบ3 มื้อข้ามมาครับบริพาท มาที่ต้องกลับตามกำหนดนะครับถ้าบ่กลับตามกำหนดเพิ่น ผมจะให้เบิ่งค่าปรับครับพี่น้องสุดโหดเลย เดี๋ยวเบิ่งค่าปรับ ครับพี่น้องนี่ตอนนี้เราอยู่ ยมราชอยู่นะครับเนี่ย ที่เดินมุ่งหน้าไป ท่าแขก ฝั่งลาวก็จะประมาณนี้ครับเป็นภูแบบ เขาเอิ้นภูอย่างวะ ภูหินเป็นภูแบบเป็นโพนไผ่โพนมันนะครับ ไปพี่น้อง เดินทางต่อ
ตะเวนแยงตา เวลา6 โมงแลง วัวควายกำลังเข้าแลง แกว่งหางไล่ยุงในคอก ส่วนตัวของเฮามารับจ้างเขาอยู่เมืองบางกอก มานอนไล่ยุงในตรอกขายแหงสู้แบบวันต่อวัน ป่านนี้บ้านเฮา กินข้าวแลงห่วมผ้าม่วนใจ
ขอซื้อของมานี่ ตลาดทางเข้า
จำปนปลาเค็งแม่ไข่ ลวกยอดผักใส่ข้างบ้าน มาเด้อกินข้าวเสียงยายเฒ่าเอิ้นเอาลูกหลานแต่เฮาหลายปีที่ผ่าน วิ่งไล่ความฝันต่อไป พ่อแม่ที่รอ ข้าวกินบ่พอมุมแล จึงเร่เข้ามาขายแหงเบ้ามาน้ำตาสิไหล นี่ท้อกส กะแหงจันจอเพิ่นเที่ยวมาไลทบดอกทบต้นสิหาเอาใส่ทางเดียวเฮ็ดได้ ก็คือขาย ตะเวนแยงตา คิดฮอดทุ่งนาบ้านเฮา หลับตาเห็นผู้สาวเก่า ได้ข่าวว่าใกล้วันแต่ง ดีใจน้ำเพิ่นบ่กล้าไปเอิ้นขวัญเจ้าคำแพง ทุกมื้อเลิกงานยามแลง โทรหาแม่พ่อ เติมฝัน พ่อแม่ที่รอ ข้าวกินบ่พอมุมแล จึงเร่เข้ามาขายแหงเบ้ามาน้ำตาสิไหล นี่ท้อกส กะแหงจันจอเพิ่นเที่ยวมาไลทบดอกทบต้นสิหาเอาใส่ทางเดียวเฮ็ดได้ ก็คือขาย ตะเวนแยงตา คิดฮอดทุ่งนาบ้านเฮา หลับตาเห็นผู้สาวเก่า ได้ข่าวว่าใกล้วันแต่ง ดีใจน้ำเพิ่นบ่กล้าไปเอิ้นขวัญเจ้าคำแพง ทุกมื้อเลิกงานยามแลง โทรหาแม่พ่อเติมฝัน
พี่น้องกลับบ้านแล้วเอ้า สำหรับคลิปนี้ก็ให้มันเป็นบทเรียนสำนี้นะครับพี่น้องครับฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe นะครับ ไปครับพี่น้องครับกลับบ้านครับสะพานมิตรภาพไทยลาว แห่งที่3